สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ
เก่งก็สูง
ฮะ
ความโต ไอ้ความสูงมาก
โอ้
ไปเราช่วยนะ
โอ้ย
เราช่วยนะ
ช่
เราช่วยนะ
วยอะไรกัน
เราช่วยนะเราช่วยนะเราช่วยนะ
ช่วย เดี๋ยว
เราช่วยนะ
เวียนหัว
เราช่วยนะ
ช่วยทำอะไร
เราช่วย
ช่วยทำอะไรลูก ช่วยทำอะไร ช่วยทำอะไรคะ
รถต้นไม้
โอ้ได้เลยคนเก่งเดี๋ยวรอให้ป้าดาเปิดน้ำก่อน ยังไม่ถึงเวลา นั่งรอเดี๋ยวเขามาส่งของ ไป ทำไ
นา
มขี้ริ
อานากินนานา
กินไอติมไหมกินไอติมไหมกินไอติมได้ปะ
นา กิน
กินไอติมได้ปะลูก
กิน
กินได้กินค่ะพูดดีๆ
กินค่ะป้านซื้อหาแล้ว
นะแล้วแม่ให้กินไหม
ให้
ขออนุญาตแม่ก่อนแม่เปรี้ยวนี่ขออนุญาตในกล้อง
แม่เปรี้ยวหนูขอกินหน่อยได้ไหม
กินอะไร
กินไอติม
ได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ป้าแอนซื้อไอติมมาแล้วแช่ไว้ที่ตู้เย็นนู่น
หนูอยากไปเอาไอติม
กิน ไหมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเขามาส่งของก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวเขามาส่งของก่อนเดี๋ยวไปเอาของไปเก็บที่บ้าน
เข้านาจังเลย
เดี๋ยวเขากำลังมาอยู่ค่ะนั่งรออยู่เนี่ย เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามา
ไป นกนกนก
ไหนนก โอ้เขานกจุก จุกกรูนกมันก็อยู่ใต้ต้นไม้
ยังไม่ใช่ตรงนี้นะ มันคือรังมด
วายมันไม่ใช่หลังมด
มันคือรังมดจริงๆนะ
มันไม่ใช่ไหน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 มินน้อยบอกให้เห็นตัวอะไร
มันเป็นรังตุ๊ก แก
อะตรงนั้นอะรังอะไร
มันเป็นรังตุ๊กแก
ตัวอะไรลูก เดี๋ยวอันนี้อะไรรองเท้ามาลุยอยู่ข้างบน เดี๋ยวตัวอะไรอยู่ตรงนั้นตรงต้นไม้เนี่ยตัวมิมบ่ ตัวมิมบ่ตัวมิมตัวรังใหญ่ไหม
ตัวมิมตัวมิมตัวมิม
เดี๋ยวรังใหญ่ไหมทำมือให้ FC ดูหน่อยดิ
รัง
รังใหญ่ทำไง รังใหญ่รังใหญ่ขนาดนี้เลย โอ้โหแสดงว่ามันมีตัวแม่เยอะสิ ดำไหม ตัวดำไหมปึ๊ดปือเลย ดำปึ๊ดปือเลย
ไม่จะปือมัน สีดำ
มันเกาะกันอยู่
แล้วก็ มัน สีแบบผมหนู
อ๋อสีดำเหมือนผมหนูเลย ตัวมิ่มเลยนะ อุ้ยป้าแอนวันนั้นไปป้าแอนเห็นมันเกาะกันอยู่ แล้วป้าแอนก็เอาน้ำอ่ะรดมันไม่ยอมหนีไปไหนเลย
เอาก็เอารถไวๆสิ
มันไม่หนีไปแล้ว
ก็
มันอยากอยู่อ่ะ
ทำแบบ ก็รถอย่างนี้สิ
ไม่รถยังไงก็ไม่ไปเพราะว่าป้าแอนรดน้ำต้นไม้
หนูจะ
อืม
เอามัน
อ่ะ
ไปอยู่ในคอก
อ่ะเดี๋ยวร้องเพลงก่อนเดี๋ยวจะกินไอติมแท่งใหญ่หรือจะกินไอติมแท่งเล็ก ร้องเพลงชาติไทยให้ฟังก่อน
ประเทศไทยรวมมาเนื้อ
ว้ายอย่ายกขาดิดีๆเอาใหม่
เป็นประชาเลย
เออ
ต้องไรได้ไรได้เชื่อหนูน้องน้องว่าอยู่ให้น้องว่าอย่าทำมา เฮียสงบ เฮียไม่มาสุดแต่เฮียมา ไอ้พูดไม่ได้แล้วป้าจะฟังไม่ได้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวร้องตามป้าแอนนะประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ร้องพร้อมกันเป็นประชา
ไปเดี๋ยวก่อน
อ่ะเป็นประ
ร้องเพลงช้างก่อน
อ่ะเอา เพลงช้างก็เพลงช้างเอาเลย
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างช้างมันจะโตไหมเปล่าจมูกยาวยาวดีกว่างวงมีหูมีตาหางยา
คือจบไวแท้
ว
<laughs> คือจบไวแท้มันบ่แม่นจังสิ มันหายไปท่อนหนึ่งนะ เอาลอยกระทงเอาลอยกระทงมาลอยกระทงมา
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงตาหนูกันจิ้งวันลอยทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงตาหนูกันจิ้งวันลอยทงลอยลอยกระทง
แล้วเมื่อไหร่จะจบ
ลอยลอยกระทงลอยหนูสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยกระทง
ลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงไม่เชื่อเป็นก็ไปดูสิ เป็นไม่เชื่อก็ไปดูสิ
ไม่เชื่อค่ะเชื่อเชื่อเชื่อ
ไปดูสิ
เชื่อเอออ่ะแล้วมีเพลงอะไรที่ครูให้ร้องเพลงอะไรอีกอ่ะนึก
ไปดู ส่งอย่างแบดแต่อย่างบอยเธอไม่เอ็นกับผู้ชายแบดบอย
เออ เอ้ย เอ้ย
แบดบอยแบดบอยส่งอย่างแบดแต่อย่างบอยเธอไม่เอ็นกับผู้ชายแบดบอยแบด
บาย
โอ้ย แล้วใครมา
โอ้ยนี่แหละเขามาส่งข้าวแล้วเนี่ย เออเขามาส่งข้าวแล้ว อืม
ส่งของอยู่ไหน
<laughs> เขามาส่งของ และแล้วก็มาได้ไอติมแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อยค่ะเอ้ย <laughs> กินก่อน ได้กินสมใจแล้วอร่อยไหมคะขอบคุณป้าแอนยังคะ
อร่อยมาก หาคนขับไปแอน
อืม รักนะคะจุ๊บจุ๊บ
เอาอีก
อืม ไม่ต้องแกะออกลูกจับไว้จับอันนี้ไว้จับเออเอารีบกินหันมาหันมาหันมาเดี๋ยวรีบกินก่อนแล้วลูกเดี๋ยวแม่มา โอ้โหโอ้ยอันใหญ่เลยอันใหญ่เลย อันใหญ่เลยเอ้ยอร่อยอร่อย อร่อยเออเอาค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไป อุ้ยอุ้ยโอ้ยวายกัดลูกกัดกัดอย่าใจลิ้นแลบอย่างนั้นกัดกัดกัด แม่มาแล้วแม่มาแล้ว แม่ไหมแม่เห็นเราไหมแม่เห็น อุ้ยอุ้ยเขามีหมูกระทะด้วย อุ้ยเขามีหมูกระทะ แม่ไปแล้วแม่ไปกินหมูกระทะแล้ว
ล็อกโกล็อกโก
ล็อกโก้ล็อกโก้ ล็อกโก้วิ่งตามแล้วล็อกโก้วิ่งตามแล้ว อร่อยเลย อ
อร่อย
ร่อย
อร่อยหวานหวาน
อร่อยหวานหวาน อ้าวแบตจะหมดแล้วแบตจะหมดแล้วต้องไปชาร์จแบตแล้ว แบตจะหมดแล้วเดี๋ยวไม่มีนั่งเดี๋ยวไม่มีนั่งนะ อร่อยเลยโอ้โหแท่งใหญ่ด้วย กัดอย่าไปเล็บ กัดเดี๋ยวมันละลายมันแท่งใหญ่ เร็วจะหมดแล้วแบตจะหมดแล้วแบ่งปะปุกินไหมแบ่งปะปุกินไหม กินไหม แบ่งปะปุกินไหม
ยัง
ถามมาพูดดิกินไหม
หาโบกินไอติมไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแบ่งไหม ไป
มาที่
ไปไปไป มีน้อยจะพาไปดูตัวอะไรเนาะบอกว่าตัวใหญ่มาก โอ้ตรงนี้เองโอ้ตัวใหญ่มากเลย โอ้ โอ้ รังมิ่มรังมิ่ม มันโอ้รังใหญ่มากเลย ทำรังอยู่ มินไม่กลัวใช่ไหม มินไม่กลัว มินไม่กลัวป่ะลูก ทำไมหนูหาเจอ
ต้น หนูรดน้ำต้นไม้อยู่หนูก็เลยเห็น
เหรอ เห็นเลย ว่า
พี่ดาก็เลยเห็น
แม่ดาเห็นแล้วก็บอกมินน้อย โอ้ โห FC ตอนแรกมันรังเล็กๆเองเดี๋ยวนี้มันรังใหญ่แล้วเนี่ย นี่ ใช่ bye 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 ดอกไม้สวยมากเลย FC นี่นะคะพาเยี่ยมชมดอกไม้สวยงามมากเลย ดอกไม้นะคะทุกคน นู่นอันนี้ก็สวยงามมากเลย นี่นะคะแล้ว FC ทุกท่านมากค่ะสำหรับคลิปนี้ นะคะ สวัสดีนะคะฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะในช่องแอน เฟมิลี่นะคะ สวัสดีค่ะ